My brother always wanted to fight without rules.
ตึงเลย น้องชายฉันสู้เพื่อกฎ
Now he's broken all of them.
ระเบียบ แต่ตอนนี้เขาเสียผู้เสียคนไปหมดแล้ว
Hadir went north.
อาเดียอยู่ทาง เหนือ
He was picked up by AQ fighters in the foothills.
พวกเราจะไปตามล่าพวกอควาตาล่า
Voluntarily or by force? We don't know.
เอาไม่รู้
I'm sorry, Farah.
ผมขอโทษนะฟาร่า
Your brother
เสียเขียวน้องชายคุณ
Is a terrorist.
ไม่ใช่ ต่อไปแล้ว
is an American asset who is either with or in terrorist hands.
Hadir's fight's not with us.
อาเดีย ทำเพราะมี เหตุผลบางอย่าง
He could have killed everyone when he stole the gas, but he chose not to.
พวกเขาไม่ได้ ฆ่าทุกคนพวกขโมยแก๊ส
How do you know this?
เขารู้ได้ยังไง
I was there,
อยู่นั่น
trying to stop it.
และพยายามหยุดเขาแล้ว
Why didn't you tell me?
แล้วทำไมบอกฉันล่ะ
We believed it was Al-Qatala.
พวกเราเชื่อว่าเป็นพวกอ ควันทาร่าน่ะ
We didn't know it was him.
ไม่รู้ว่าเป็นฮา เดีย
We know now.
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
We're going after him tonight.
พวกเราจะไปหยุด เขาคืนนี้
I'll come with you.
You'll be hunting your own brother.
ฉันจะไปกับพวกคุณ คุณจะ เชื่อใจคนที่จะล่าน้องชายตัวเองได้ยังไง
He is not my brother. Not anymore.
เขาไม่ใช่น้องชายฉันต่อไป แล้วก็ ไม่ใช่ต่อไปแล้ว
Barkov's gonna put a bounty on his head.
บาคอฟอยู่ข้างล่างนั่นเราจะ
All right, well, let's kill him first, eh?
Any further complications and we're at war with Russia.
ทำยังไง
Well, that don't complicate it.
เราจะไม่เปิดสงครามกับรัสเซียเด็ดขาด
This is a bad idea, Farah.
เป็นไอเดียที่แย่มากเลยนะฟาร่า
We take care of our own here.
Not usually what that means.
มาสนใจอะไรฉันล่ะ
It does here.
ได้ข้อสรุปแล้ว
I want Farah on the team.
พวกเราคือทีมของฟา ร่า
I'm not asking.
เราก็ไม่ได้ถามด้วยนะ
Fine.
โอเค เย็ดเคทีมเฉพาะกิจ
You have execute authority.
พวกคุณเป็นหน่วยเฉพาะ กิจ
All of you.
ทุกคนเลย เฮ้ย
Okay, let's brief up.
โอเคมาฟังแผน เย็ดเคตึงว่ะ
Imagery confirms Hadir was in possession of the remaining stolen gas when he made direct contact with Al-Qatala's most brutal enforcer,
รอบนี้ต้อง ตึง Emergency confirm ว่าฮา เดีย ขโมยถัง แก๊สไป อยู่กับพวกอควันทาร่า นำทัพด้วยบุชเชอร์
the Butcher. Surveillance tracked their vehicles to a residential complex in the Acris Mountains, believed to be the Wolf stronghold.
อุ้ย พลเรือนแจ้งข่าวมาว่าพวกมันรวมตัวกันที่นั่น ไอ้พวก วูฟ
Alex and Farah will hold orbit for secondary clearance,
อาเล็กและฟาร่าจะเข้าตีทางด้านหน้า
while Bravo 6 leads the assault force to locate the chemical agents,
และบาโวซิก จะบินหา
retrieve Hadir,
และคิวอา เดียเฮ้ยไม่ใช่คิวอาเดียหาอาเดียและฆ่าพวกวูฟไม่รู้แปลมั่วนะ
and kill the Wolf.
<laughs> ไอ้เหี้ยเป็นตุเป็นตาไอ้เหี้ยเลย โอ้ยมา
Actual 3-1, hold orbit.
แอคโก้ถึง 31 บินรอบๆไว้
Roger, action.
รับทราบอ๋อ
Snifter 1, visual on target.
ไลเตอร์หนึ่ง
15 seconds out.
จะถึงในอีก15วิ
Roger 1. Nodes down, boys.
รับ ทราบ
We're on.
โอ้บราโวซิกโอ้ย
Sinner 1, take Overwatch.
ซินหนึ่งครบคุ้มกัน
Check.
ด้วย
Sinner on Overwatch.
เช็คคุ้มกันให้ดี ไปได้ โอ้ยวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป แฟดออก ปั๊บแฟดออกแล้วโอ้โห ล่วงล่วงมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบ ได้แฟลชคืนมาเหรอ มีไหมมีอีกไหม มือยกมือขึ้นอุ้ยโอ้โหไม่ยกมือไม่ใช่ยกปืน เคลียร์
24 and 26, holding here.
24 และ26กำลังเข้าพื้นที่
Breach is set. Stand clear.
พังประตูนั่นซะโอ้ยเอเคเคลียร์ เขาได้สวย ไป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 
Door is our entry point.
ประตูอยู่ข้างหน้า ยิงหมาโอ้ยเหี้ยกำลังจะพูดแล้วยิงหมาทิ้งได้ไหม รำคาญ ไป set point เฮ้ยยิงสวนมาข้าศึกข้าศึก contact ก็ข้าศึกนะฮะ
Left door's all you, Sergeant.
เก็บตัวทางซ้ายจ้าได้เลยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอเค ปืนปืน อย่า
Side wall, good breach, going rear.
เคลียร์ห้องเคลียร์ โอเค
6-3, at the rear door, first deck clear.
6-3 ถึง ประตูหลัก เช็ค
Rog, coming to you from the other side.
Sergeant, let's kill the power.
จะ
Put these guys in the dark.
ตัดไฟ ก่อนที่จะขึ้นไปให้พวกมันอยู่ในความมืดโอเคได้
Killing power.
กำลังตัดไฟ
Second deck. On me.
ไปชั้นต่อไป ตามฉันมากัปตันสั่งโอ้ยบอกเลยว่าเดือดแน่ใครมาไฟกับพวกกัปตันไฟเนี่ย
Yes, sir.
มาแล้วรับทราบ
Take point.
ประจำตำแหน่ง
Moving to second deck.
กำลังขยับไปชั้นถัดไป เฮ้ย
Got movement. Door, left.
มีการขยับ ทางซ้าย ไปแล้ว สองตัวล่วงเช็คขวา เฮ้ยเสียง อะ
عددهم كبير،
เงาด้วย
لازم نستسلم.
แฟดออกไปดิ น่ะเฮียอะไรล่ะ โอเคมีเสียงอีกคนนึง มุมห้องโอเค เคลียร์
All clear. One KIA, one unknown.
Copy.
รับทราบ
Moving to secure.
จับตันตัดไป กูจะฆ่าพวกมึงไม่ทันอุ้ยซ้ำเอาชัวร์ใครวะเนี่ย หน่วยรบพิเศษหน่วยรบพิเศษหน่วยเฉพาะกิจ อุ้ย มึงจะตายที่นี่
Check left, check left.
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายดูทางซ้ายโอเคได้ หวัดดีครับ
Moving interior.
ล่วง
Rog, same.
อุ้ยเฮีย เออ อย่านะอย่านะ อย่านะ
No idea.
ไม่มีหาเดีย
Negative on the wolf.
และไม่มีวูบ
Dry hole.
ทุกอย่าง มืดเป็นไงบ้างรับทราบ
Copy that, Carl. Right, let's get the lights up and sort them out, lads.
เปิดไฟได้
Nice and shine.
โอเค
All Bravo reorg on the first deck.
ทุกหน่วยบราโว กลับมาประจำตำแหน่ง
Actual to 3-1. Send traffic. I want you on station for data collection.
ส่งสัญญาณแล้ว ไปไหนวะเนี่ย กัปตัน
We're not cutting bait, are we?
Negative. I want to talk.
เราไม่เจอใครเลย ต้องหาเบาะแส กิฟไหมเอาลูกชายฉันมาแม่ครับแม่ ครับ
What's this?
ฟังนะเฮ้ยปล่อย
Malish, let him go.
รีแลกซ์ใจเย็น ปล่อยมันเข้าไป ลูกจ้ะลูกรัก
Thank you.
معلش
ขอบคุณค่ะ
معلش انتبه
คุณเซฟคุณปลอดภัยแล้ว
وين الديب؟
ไอ้วูฟอยู่ไหน
برفض العادة.
تحت الأرض.
อยู่ในถ้ำใต้ดิน
Welcome down. Tea house, on me.
ขอบคุณ มาก ทุกหน่วย
All stations, Bravo is moving to the tea house for re-clearance.
ตามผม มา ทุกหน่วยบราโวไอวูฟอยู่ชั้นใต้ดิน
Tunnels,
ในถ้ำ
underground
เปิดประตูอเล็กซ์ไม่ใช่อเล็กไอ้เหี้ยอเล็กเป็นอีกคนนึงเราไม่ได้รับบทเป็นอเล็กนี่หว่า
So we got ourselves a gopher.
โอ้โห
All stations, tunnels in building 2, making entry.
ทุก หน่วย มี
All right, down the hatch.
ต้องลงไปในถ้ำวะ
I'll take point.
Good hunting.
ผมจะไปก่อน ฉันจะไปก่อน
Be right behind you.
ลายสนุกล่ะ โอ้โหไปล่าไอ้วูฟไปล่าไอ้วูฟโอ้ยข้าศึก พูดแค่ข้าศึกถ้ำก็ถล่ม โอ้ย เหมือนกับพวก ไอ้นั่นที่มันขุดอุโมงค์ไว้ในนั่นน่ะที่มันรบกันอ่ะขุดอุโมงค์
Echo 3-1 to Bravo 06. Tunnel collapse. What's your status?
เอ็กโก้ 31บราโวประตูถ้ำถูกปิดไปแล้ว
We're cut off. There's only us now.
พวกเราถูกตัดขาด
Just like old times.
ก็เหมือนกับ ทุกครั้งน่ะ
Yes, but we're not alone. We're in the wolf's den now.
แต่ครั้งเนี้ย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
Tripwire's here. Stay low.
มีระเบิดอยู่นี่หมอบต่ำไว้ เดี๋ยวขอปลดก่อน
Keep the grenade.
เก็บระเบิดไว้ โหลูกซองอ่ะโอเค
Go slow. They hide everywhere.
ไปช้าๆลงมันอยู่ทุกที่
Voices.
เสีย
Was that you?
ง เฮ้ย
No.
นั่นคุณเหรอคุณทำ เหรอ
But they know we're here.
พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่
We need to get past this trap.
เราต้องผ่านไป โอเคเอาระเบิดออกก่อนโอเค
Defused.
กู้เรียบร้อย
Another tripwire. Careful.
มีอีกอันนึงระวัง หมอบ
Go, Alex. I will cover.
ไปอเล็กซ์เดี๋ยวคุ้มกันเอง เฮ้ย เงาโอ้ยเฮียไหนคุ้มกันล่ะ
Runners clear.
เคลียร์
Let's keep moving.
เฮียไหนบอกคุ้มกันวะเฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
Traps disarmed.
Copy.
ลูกซองดีกว่า โอ้ยเฮีย เฮ้ยจอห์นวิก reload ค่อยๆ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 เช็คขวา โอเคขวาเคลียร์ ค่อยๆมันมืดมันมืดต้องค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
I see one. Left alcove.
ทางซ้าย เห็นเงาเห็นเงา ค่อยๆ
Moving left.
ไปทางซ้าย
Watch the roof.
ข้างบน ข้างบนเหรอกูไม่รู้กูยิงมั่วเฮ้ยระเบิด เฮ้ยโอ้ เสียเอ้ย อุ้ย
Left side's clear.
There's a tunnel on my side.
โอ้โห
Behind you.
เฮ้ยข้างหลังระวัง ตึงไว้เหี้ย ไปไปไป สวัสดีครับ ขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์
I smell fuel.
ไม่มันอยู่นี่ กำลังไปกำลังไป โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
Get back!
โอ้ยกลับมา โอ้ย
Are you hurt?
อเล็กเป็นไงบ้าง
I'm good.
ไม่เป็นไร หนังเหนียว เคี้ยวไม่ออกอยู่แล้ว
We need to get past this.
Looks like we can crawl through.
เราต้องผ่านไปทางนี้ โอ เค
Start crawling. I'll cover you.
โอเคหมอบต่ำไว้เดี๋ยวคุ้มกันเองอเล็กคุณพาพี่ผมมาทำไม
I came here by choice.
มานี่โดยตัวกูเอง ออกไปซะ อยู่นี่ผมไม่สามารถปกป้องพี่ได้ ออกมาอาเดียไม่มันสายเกินไปแล้ว
Show your face and die.
โผล่หน้าออกมาแล้วไปชักว่าวให้ตายซะ พี่ได้โปรดฟังผมหน่อยผมต้องการช่วย พี่ผิดแล้ว แล้วพี่จะเห็นเอง
Hadir.
อาเดีย
Hadir!
อาเดียอาเดียมันก็มีเหตุผลนะแต่มันไม่บอกเราว่าคืออะไร หวัดดีครับหวัดดีครับสองตัว ยิงก่อนค่อยทัก ลูกซองไม่ค่อยถนัด AK ดีกว่า โอเค เฮ้ย วิ่งเร็วมีคนมา ว่าไงว่าไงว่าไง ซ้ำอีกหนึ่งนัดเพื่อความชัวร์โอเคค่อยๆค่อยๆ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยถังแก๊ส โอ้ยเหี้ย โอ้ ขับออกมาในหมด ระเบิดไป มีระเบิดแปะปาติดด้วยว่ะมันปาแล้วมันแปะ
They're in there.
ไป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  เร็วเร็วเร็ว โอ้โหยังไม่ดูหลังให้เลย มืดไว้มืดไว้ ค่อยๆค่อยๆ
Ready?
โอเค พร้อมไหม เฮ้ยลูกหมดลูกหมด แฟต ลูกกูหมดต้องใช้แฟต โอ้ยเหี้ยลูกหมด คานไปคานไปหมอบต่ำหมอบต่ำไว้ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตัวหนึ่ง โอเคฟาร่าจัดการแล้ว ซ้ำ ไปไปไป ไฟไฟ MG ว้าว ไป แฟดออก ระเบิด ปาไปแล้ว โอ้ยไม่ได้เว้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮียมึงเหนียวเหรอ เคลียร์ หลังปืนกล เคลียร์แล้วโอ้โหไอ้เฮียฟาร่ายืนอย่างนั้นเลยเหรอ โอเคซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ค่อยๆค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ ไปทางซ้ายไปได้ ขวาไปได้ เจอ โอ้โหลังปืนกลนี่น่ากลัว แม่งยิงกดไม่หยุด
There's a drop here.
ตกลงไปทางนี้ระวัง โอ้ยเหี้ยอเล็กอเล็กโอ้ยเหี้ยล่วงโอ้ยไม้ทับกูอีก
I'm good.
ไม่เป็นไรนางเหนียว
No! Stay after Hadir.
เดี๋ยวจะลงไปช่วยไม่
I'll find a way up.
ต้องไปหาเดี๋ยวผมจะหาทางออกไปเองดูแลตัวเองด้วยล่ะ เหี้ย reload ก่อน โอ้โหสูงนะเนี่ย มีเป๋ไหมไม่เป๋โอเคต้องไปทางซ้าย
31 to 06, over.
โอ้โห31 ถึง 06ได้ยินไหม
All stations, this is Echo 3-1 transmitting in the blind.
ทุกหน่วย นี่ 31 อยู่ในถ้ำ
Target is still in the tunnels, currently tracking.
เป้า หมายอยู่ในถ้ำเหมือนกันไม่รู้กูแปลมั่ว <laughs> ทุกอย่างมันอยู่ในถ้ำหมดอะ เอาให้ดันให้ดันดันไปไหนโอเค ดันไปดันไป มันเป็นเหมืองเก่าแน่เลย เออต้องเรียกว่าเหมืองดิไม่ใช่ถ้ำมันเป็นเหมืองเป็นเหมืองโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง ระเบิดไป ว้าว ว้าว เฮ้ยเหมืองจะพังไหมเนี่ยไอ้ ปาระเบิดในเหมืองเนี่ย โอเค ได้แฟลชมาหนึ่งลูก ขวาเคลียร์ ซ้ายซ้ายว่าไงซ้ายเคลียร์โอ้ยเหี้ย ได้ยิน มีคนมามีคนมา พวกเราเชื่อ พวกเราจะ สู้ ทุกอย่างที่เรามี ด้วย super power พลังเทมเปียมเหี้ยโอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ยไอ้วูฟเหรอไอ้วูฟแม่งพูดเฮ้ยระเบิด โอ้ไอ้เหี้ย ไปไปไป
I need to get up there.
เราต้องออกไปจากที่นี่ หวัดดี ข้างบน ว้าว โอ้โหมองไม่เห็น ไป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  คืนนี้ เราจะต่อสู้และประกาศให้พวกโลกรู้ว่าพวกเรา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีนเฮ้ยไม่ใช่ตีน ว้าว โอ้ตันตันตัน เราต้องรีบออกจากที่นี่ โอ้โห ไม้กูก็ต้องระวังมึงก็ต้องระแวงอีกโอ้ เฮ้ยถังแก๊สไอ้เหี้ย อ๋อล่วง โอ้ยเหี้ยถังแก๊สอันเมื่อกี้เนี่ยเลยระเบิด เฮ้ยเฮ้ย reload ขวาว่าง ขวาเคลียร์ออกได้ไหมไม่ใช่ ทางนี้ปะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ว้าว พูดอะไรวะเนี่ย
Can't stay here.
อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วรีบไป โอ้ยเหี้ยหักอีกอ๋ออเล็ก โอ้ยอเล็กก่อไว้
I've got you.
ได้ตัวแล้ว
Thanks, cousin.
ขอบคุณมากคาร่าฟาร่า ไม่เป็นไรทางนี้
Your handiwork?
งานเป็นไงบ้าง ยังหาตัวมันไม่เจอเลย
That's the wolf.
ไหนๆวูฟ หัวใหญ่หัวเรือ แกมีแค่ฉัน อ๋อมันพูดถึงกับให้กับพวกมันอะ มาเด็ดโอ้ยเหี้ยระเบิด
Timer, he has a vest.
There is no escape. This is the end.
นี่คือจุดจบ
Brother needed help.
น้องชายคุณ
Big plans.
ต้องการความช่วยเหลือ
Killing me cannot stop him.
เพื่อฆ่าล้างบางทุกสิ่ง
Him now. It is
และแกก็หยุดมันไม่ได้แล้วอุ้ยอ่ะเอ้ย
Still counting.
ยิงเลยเหรอ ยังนับอยู่
We can disarm it, Alex. Help me.
อเล็กเราต้องตัดสายระเบิดเร็วๆ20
20 seconds.
วิ
Cut the wire exactly when I say.
โอเค ตัด
Not before.
ก่อนที่
Green
จะพูดนะ
In 3,
สีเขียว
2, 1. Cut.
ตัดโอเคเขียว
Yellow.
สีเหลือง
In 2, 1. Cut it.
ตัด
Yellow done.
Last one is
สีแดง
There are two reds.
The top
มีสองทับวะ
In 2,
อ่ะ
1.
3 2 1
Now.
Cut.
โอ้ยเหี้ยถูกด้วยไอ้นั่น
Job.
โอ้ลกลกลก
Thanks to you.
โอ้ยเหี้ยกลัวตัดผิด
How'd you learn that?
ตื่นเต้นว่ะ
Years of experience.
Too many.
มันเป็นประสบการณ์ที่ดี
All stations, this is Echo 3
ทุกหน่วย
in the blind.
นี่ Echo 31
Jackpot. Primary target is KIA.
แจ็คพอตในตัววูฟแล้วไอ้เหี้ยตัดสายระเบิดไปที่เหี้ยมาก แล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วยไอ้เหี้ยต้องฟังไอ้เหี้ย
Alex!
อเล็กซ์
It wasn't me. I'm glad it was you. But we couldn't
ดีใจที่ได้สู้ด้วยกัน ไม่เลวนี่ ขอบคุณมากเพื่อน เดือด โอ้ย
Congratulations on a job well done.
ยินดีแสดงความยินดีกับงานด้วยนะ
As much as we can all hear the ice in the glass, I'm afraid our toast has to wait.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เนี่ย
Hadir and his new friends are on the move.
What are they?
One step at a time.
No one said they're friends.
ไม่มีใครพูดว่าพวกมันคือเพื่อนของเรา ท่านนายพล
Norris, I asked you
Tell him, Laswell.
หุบปากก่อนลัดเวล
Or I will.
Command has officially redesignated Farah's forces.
You want to translate that from bullshit to English?
It means they're on the list.
What list?
ว่าอะไร list รายชื่ออะไร
I've ordered my Marines to treat Farah's
ผมสั่งให้กองกำลังของผม
What?
เข้าโจมตีอะไรนะ
Yeah,
แล้วเขายังอยู่ไหม
Oh, you keep your muppets on a short string, Colonel.
ไม่ต่อไป
Or what?
I'll fucking hang you from it.
แต่คุณทำผมจะล่าพวกคุณ
Kate,
เคท
these people need our support.
คนพวกนี้ ต้องการความช่วยเหลือ
There's nothing else we can do.
มันไม่มีอะไรที่เราทำได้แล้ว
I'm tired of being told who my friends
ผมเหนื่อยมาก
Alex,
ที่ต้องบอกคุณ
I'm going back to Urzikstan.
อเล็กพอก่อน ผมจะไปที่
What you're doing is illegal.
ผมจะไปกับฟาร่า
Pretty sure everything we do is illegal.
Only the good stuff.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไปไม่ถูก
Friends nearby.
You too.
ผมมีเพื่อนแล้วน้องชาย
Thank you
ขอบคุณ
for everything.
สำหรับทุกอย่าง
Well, it's not over yet.
แต่มันยังไม่จบ
Trust me.
เชื่อผมสิ
I always have.